Shake that.
ความเป็นมาของพัดนั้นถูกสร้างขึ้นมาเมื่อหลายพันปีก่อน ซึ่งแหล่งกำเนิดของพัดนั้นอยู่ที่ประเทศจีน โดยส่วนใหญ่พัดของจีนนั้นจะเน้นทางด้านงานศิลปะ ซึ่งทำมาจากกระดาษ ไม้ ผ้าไหม กระดูก และงาช้าง แม้ว่าในยุคปัจจุบันนี้จะมีทั้งพัดลม เครื่องปรับอากาศ หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยทำให้เกิดความเย็นหรือคลายความร้อนแล้วก็ตาม แต่พัดก็ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์รุ่นแรกๆ ที่ช่วยคลายความร้อนได้เป็นอย่างดี และก็ยังเป็นที่นิยมของคนทั่วโลกตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงยุคปัจจุบันเป็นต้นมา Yes.
แต่เดี๋ยวก่อนนะ พัดนั้นก็ไม่ได้มีไว้ใช้คลายร้อนเพียงอย่างเดียว แต่มันยังสามารถนำมาใช้ป้องกันตัวได้อีกด้วย ซึ่งในวันนี้รายการเรื่อยเปื่อย จะขอนำเสนอวิธีใช้พัดเพื่อป้องกันตัว ในกรณีที่คุณกำลังจะถูกทำร้าย จากฆาตกรโรคจิต มาดูกันสิว่า วิธีที่เรานำมาเสนอนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง
วิธีที่หนึ่ง
ในขณะที่คุณกำลังยืนพัดเพื่อคลายร้อนอย่างสบายใจอยู่นั้น ก็ได้มีฆาตกรโรคจิตย่องเข้ามาทำร้ายคุณทางด้านหลัง ในขณะที่ฆาตกรกำลังจะเอามีดแทงคุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือ กัน ส่งยิ้มเบาๆเมื่อฆาตกรกำลังเหวอคุณก็เสยพัดขึ้นไปที่คางซึ่งกระบวนท่านี้ว่า
เสยไปถึงสวน วิธีที่สอง
เมื่อฆาตกรเข้ามาทำร้ายคุณทางด้านข้าง คุณต้องหนีบกระชาก ชูแขนขึ้นไปให้สุดมือรวบรวมลมปราณแล้วซัดลงไปให้สุดพลังอย่างนี้ ซึ่งเรียกกระบวนท่านี้ว่า
ตบเกรียนสราตัน วิธีที่สาม
ในขณะที่คุณกำลังพัดคลายร้อนอย่างปวดจิตอยู่นั้นฆาตกรกำลัง warm up ร่างกายพร้อมจะทำร้ายคุณ ปวดจิต warm up warm up ปวดจิต warm up warm up ปวดจิต warm up warm up และเมื่อคุณเริ่มมีสมาธิแน่วแน่ไม่วอกแวกแม้จะมีสิ่งกดดันที่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าก็ตาม และเมื่อฆาตกรพร้อมที่จะเข้ามาทำร้ายคุณ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ เฟะ ซึ่งเรียกกระบวนท่านี้ว่า
แฟะเรื่อยเปื่อย
และนี่ก็เป็นกระบวนท่าทั้งหมดที่รายการเรื่อยเปื่อยนั้นนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมในวันนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงการแสดงเท่านั้นนะคะ อย่าเอาไปทำตามนะคะ